ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทํานายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดวงโฮล่ a, ปาปันยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่รับผิดชอบขอให้คุณหนึ่งระมัดระวังดีๆนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวทําให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณหนึ่งมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้ําหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนําเกลือนพกา้าวางบนโต๊ะทางานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นทาให้คุณสองนั้นสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอาจจะมีอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องและอาจจะมีเรื่องเหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้างเล็กน้อยถ้าหากคุณสองมองข้ามไปได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทําให้วันนี้สบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสองเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามานำปัญหามาให้กับคุณสามรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่ค่อยสบายใจได้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำเหลืองใส่เครื่องประดับสีดำหรือเหลืองใส่น้ำหอมมงคลอ่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทําให้คุณสี่นั้นมีเสียงหัวเราะมาทําให้อารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยรวมถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสี่เลยละครับแต่อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายอกสบายใจเล็กน้อยถ้ามองข้ามผ่านได้ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสี่เลยละครับ วันนี้คุณ5จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบตัวไปหมดนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวนั่นเองนะครับขอให้คุณ5ระมัดระวังดีๆนะครับอาจจะมีเรื่องการเดินทางเหนื่อยกายเหนื่อยใจถ้ามองข้ามได้ก็สบายใจดีนะครับเคล็ดลับครับใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเท่านั้นพอนะครับใส่น้ําหอมมงคลอร่ามราใส่แหวนนิ้วชี้นําเกลือน,นพเก้าวางบนโต๊ะทางานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นนะครับจะลงตัวมากยิ่งขึ้นในวันนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ6เลยละครับ วันนี้คุณเจตจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งบริวารคนรักคุณส่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าทําให้คุณเจตงดหงิดนอยเบื่อเหนื่อยใจได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณเจตตั้งสติตั้งรับดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ําหอมมงคลออร่ามนตราใส่หวนนิ้วชี้นิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ8ดนะครับจะมีคนรอบข้างคนรอบกายนะครับบริวารคนรักคุณส่วนนะคะลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าทั้งหมดนะครับจะเข้ามาทําให้มีเสียงหัวเราะพูดคุยสนุกสนานบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้คุณ8นะั้นสบายใจได้ในวันนี้นะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ8เลยล่ะครับ วันนี้คุณก้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชวไม่ดีเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องเครียดโกรธหน่อยอารมณ์ไม่นิ่งได้ในวันนี้ขอให้คุณก้าวตั้งสติตั้งรับดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออราม,มนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือน,นพปก้าว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากละปากลับลอยหรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยบางท่านอาจจะมีอาหารการกินหรือขน,อขนมข้มวเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณสูนั้นสบายใจดีในวันนี้นะครับแต่อาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจกังวลใจเล็กๆน้อยๆหน่อยบ้างถ้าคุณสูนมองข้ามไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณสูนเลยล่ะครับ